สุขกับเราชาว NT เล่าข่าวทุกวันศุกร์กับ Friday NT News by จันจิราประทุมมามาแล้วค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว NT ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Friday NT News กับดิฉันจันจิราประทุมาจากฝ่ายประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กรเจอกันเป็นประจำทุกวันศุกร์แบบนี้เช่นเคยนะคะหลังจากการออกพรรษาผ่านพ้นไปแล้วก็ถึงหน้าของเทศกาลทำบุญกฐินค่ะซึ่งกฐินนั้นก็จะมีความพิเศษตรงที่มีการกำหนดช่วงเวลาในการทำบุญได้เพียง1เดือนเท่านั้นก็คือตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน11ไปจนถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน12ค่ะกฐินเนี่ยเป็นชื่อเรียกผ้าไตรจีวรที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้พระภิกษุผู้อยู่จำพรรษาครบ3เดือนสามารถรับมานุ่งห่มได้โดยคำว่าการทอดกฐินหรือการกรานกฐินจัดเป็นกิจกรรมทางพระวินัยที่พระภิกษุสงฆ์พึงกระทำร่วมกันเป็นสังฆสามัคคีภายในระยะเวลาที่กำหนดคือพระสงฆ์สามารถกระทำสังฆกรรมนี้ได้นับตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน11ไปจนถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน12ก็คือก่อนที่จะถึงวันลอยกระทงนั่นแหละค่ะระยะเวลานี้ค่ะถึงเรียกว่ากฐินกาลหรือระยะเวลาทอดกฐินหรือเทศกาลทอดกฐินนั่นเองโดยมีวัตถุประสงค์สำคัญคือสร้างความสมัครสมานสามัคคีในหมู่คณะสงฆ์และอนุเคราะห์ภิกษุสงฆ์ผู้ทรงคุณวุฒิที่มีจีวรชำรุดดังนั้นกฐินจึงจัดเป็นเรื่องเกี่ยวกับสังฆกรรมของพระสงฆ์โดยเฉพาะค่ะซึ่งนอกจากในพระวินัยฝ่ายเถรวาทแล้วกฐินยังมีในฝ่ายมหายานบางนิกายอีกด้วยแต่ก็จะมีข้อกำหนดแตกต่างกันไปนะคะการได้มาของผ้าไตรจีวรนั้นพระพุทธองค์ไม่ทรงห้ามการรับผ้าจากผู้ศรัทธาเพื่อนำมาทอดกฐินโดยเหตุผลดังกล่าวนี้จึงทำให้เกิดทานพิธีการถวายผ้ากฐินหรือการทอดกฐินของพุทธศาสนิกชนขึ้นในปัจจุบันและด้วยการถวายผ้ากฐินนั้นจัดเป็นสังฆทานคือถวายแก่คณะสงฆ์โดยไม่เจาะจงพระภิกษุสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งคณะสงฆ์วัดหนึ่งหนึ่งก็สามารถรับได้ครั้งเดียวในรอบปีเท่านั้นจึงทำให้ประเพณีการทอดกฐินเป็นบุญประเพณีนิยมที่สำคัญของพุทธศาสนิกชนทั่วไปค่ะประเพณีการทอดกฐินของพุทธศาสนิกชนชาวไทยนั้นมีมาช้านานแล้วนะคะก็มีทั้งพิธีหลวงและก็พิธีราชโดยการถวายผ้าพระกฐินของพระมหากษัตริย์นั้นจัดเป็นพระราชพิธีที่สำคัญเป็นประจำทุกปี ในปัจจุบันถวายผ้าพระกฐินในแง่ของการสนับสนุนผ้าไตรจีวรเพื่อใช้ในสังฆกรรมสำคัญของคณะสงฆ์ได้ถูกลดความสำคัญลงไปแต่กลับให้ความสำคัญกับบริวารของกฐินทานแทนค่ะเช่นเงินหรือวัตถุสิ่งของเพื่อนำสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาพัฒนาถาวรวัตถุและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาซึ่งจัดเป็นสังฆทานอย่างหนึ่งด้วยเช่นกันนะคะสำหรับกฐินพระราชทานอันนี้เรามาพูดถึงกฐินพระราชทานกันบ้างก็คือพระกฐินที่ถือว่าเป็นผ้าพระกฐินบริขารและบริวารกฐินซึ่งเป็นของหลวงค่ะแต่เปิดโอกาสให้ส่วนราชการองค์กรหรือบุคคลที่สมควรขอรับพระราชทานอัญเชิญไปถวายยังพระอารามหลวงต่างๆรัฐบาลโดยกรมการศาสนาก็จะดำเนินการจัดหาผ้าพระกฐินและบริวารพระกฐินซึ่งส่วนราชการรัฐวิสาหกิจสมาคมบริษัทห้างร้านและบุคคลทั่วไปจะต้องยื่นความจำนงขอพระราชทานผ่านไปยังกรมศาสนากระทรวงวัฒนธรรมและเมื่อถึงกำหนดกฐินการก็ติดต่อขอรับผ้าพระกฐินและบริวารพระกฐินจากกองสาธารณูปถัมภ์กรมการศาสนาเพื่อนำไปทอดณพระอารามที่ขอรับพระราชทานไว้เมื่อทอดถวายเรียบร้อยแล้วผู้ขอรับพระราชทานก็จะต้องจัดทำบัญชีรายงานถวายพระราชกุศลในการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานส่งไปยังกรมการศาสนาเพื่อจะได้จัดทำบัญชีรายชื่อผู้ขอรับพระราชทานผ้าพระกฐินส่งไปยังสำนักเลขาธิการสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อแจ้งให้สำนักราชเลขาธิการนำความกราบบังคมทูลพระกรุณาทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทเพื่อถวายพระราชกุศลในการที่หน่วยงานองค์กรหรือบุคคลทั่วไปอัญเชิญผ้าพระกฐินไปถวายณอารามนั้นค่ะในนามของ NT เองนะคะก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานผ้าพระกฐินให้ NT ตามที่ขอพระราชทานเพื่อน้อมนำไปทอดถวายที่วัดพนัญเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายนก็คือวันพรุ่งนี้แล้วนะคะซึ่งงานกฐินครั้งนี้เนี่ยถือเป็นงานบุญครั้งสำคัญใน1ปีมีครั้งเดียวที่ผู้บริหารและพวกเราชาว NT ตลอดจนผู้มีจิตศรัทธาจะได้มีโอกาสทำบุญร่วมกันค่ะเพื่อสมทบองค์พระกฐินพระราชทานเป็นการสืบทอดประเพณีอันดีงามในพระพุทธศาสนาให้คงสืบต่อไปนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ประสงค์จะเข้าร่วมขบวนแห่แล้วก็มีพิธีสมโภชด้วยซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 10 ถึง 11 พฤศจิกายนนี้ที่วัดพนัญเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสามารถร่วมเดินทางไปได้นะคะโดยในวันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายนใครที่เดินทางไปวันนี้สามารถเดินทางไปร่วมงานได้โดยไม่ถือเป็นวันลาค่ะย้ำโดยไม่ถือเป็นวันลาซึ่งต้องได้รับอนุญาตจากผู้บังคับบัญชา และไม่สามารถเบิกค่าใช้จ่ายจากส่วนงานได้ดูรายละเอียดกำหนดการและการแต่งกายได้ทางอินทราเน็ตเลยนะคะและก็ต้องขออนุโมทนาบุญแก่ทุกท่านที่เดินทางไปร่วมงานบุญกฐินพระราชทานครั้งนี้และขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยอิ่มบุญกันทั่วหน้าค่ะเดี๋ยวพักเบรกกันสักครู่กลับมาคุยกันต่อในช่วงที่2ค่ะ
อยากได้เน็ตบ้าน speed แรงๆ
NT จัดให้ครับ
ยังอยากได้เน็ตบ้านราคาดีๆ คุ้มๆ
NT จัดให้ครับ โปรนี้เลย NT Super Plus Fiber เน็ตบ้านแรงสุดขีดคุ้มโดนใจ 1,000/500 เมกแค่เดือนละ 690 บาท จัดให้เพิ่มสุดคุ้มเลือกได้ ฟรีซิมได้ทั้งเน็ตทั้งโทร กล่องดูทีวี คอนเทนต์ว้าว หรือเบอร์บ้านโทรฟรีทั่วไทย
NT Super Plus Fiber แรงสุดคุ้มจริง สมัครเลยคลิก ntplc.co.th.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 กับ Friday NT News โดยดิฉันจันจิราประทุมมาจากฝ่ายประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กรนะคะ ตามกันต่อด้วย NT CSR ค่ะ เดินสายพัฒนาชุมชนในโครงการเพาะพันธุ์ดี NT Youth Club รอบนี้มาร่วมต่อยอดเส้นทางการท่องเที่ยวชุมชนบ้านเกษม จังหวัดอุบลราชธานี 5 จุดเช็คอินฟินสมายชุมชนบ้านเกษมค่ะนายกำพลสิริรัตนนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม 5 จุดเช็คอินฟินสมายชุมชนบ้านเกษมที่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือ NT เราจัดขึ้นเพื่อสร้างความต่อเนื่องในการพัฒนาชุมชนในโครงการเพาะพันธุ์ดี NT Youth Club ร่วมกับหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์จุรีรัตน์ กเจริญยศนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีสสสุทธิชัยจรุนเนตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีเขต 5 นายภัทรพลสารการนายอำเภอตระการพืชผลให้เกียรติเข้าร่วมงานนี้ด้วยค่ะโดยมีนายชูชาติประสานวงศ์ผู้จัดการฝ่ายขายและปฏิบัติการลูกค้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างที่ 2 ของ NT ร่วมด้วยนายชัชวาลแผนสมบูรณ์โทรคมนาคมจังหวัดอุบลราชธานีและผู้บริหาร NT ร่วมให้การต้อนรับนะคะณลานกิจกรรมวัดเกษมสำราญอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะนอกจากนี้ภายในงานเนี่ยยังมีกิจกรรมโชว์เคสเส้นทางการท่องเที่ยวชุมชนบ้านเกษมจังหวัดอุบลราชธานีด้วยนะคะก็เป็น 5 จุดเช็คอินฟินสมายชุมชนบ้านเกษมค่ะเป็นการจัดโปรแกรมแนะนำแหล่งท่องเที่ยว 5 จุดเช็คอินที่น่าสนใจในรูปแบบ One Day Event ซึ่งก็ได้แก่พิพิธภัณฑ์เมืองเกษมสีมาท้าวเวสสุวรรณวัดเกษมสะพานแขวนข้ามลำห้วยชีโอท็อปณวัดวิถีบ้านเกษมและก็ยังมีถนนสายวัฒนธรรมชุมชนบ้านเกษมผ่านสื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวชุมชนบ้านเกษมในรูปแบบวิดีโอ ที่มีแกนนำมัคคุเทศก์น้อยของชุมชนนี้แหละค่ะซึ่งก็เป็นเยาวชนที่เข้าร่วมในโครงการเพาะพันธุ์ดี NT Youth Club จัดทำขึ้นโดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆภายในชุมชนและที่สำคัญค่ะมีพระครูเกษมธรรมานุวัฒน์เจ้าคณะอำเภอตระการพืชผลเจ้าอาวาสวัดเกษมสำราญและก็ยังมีอบต.บ้านเกษมโรงเรียนเกษมศรีมาวิทยาคารพัฒนาชุมชนตระการพืชผลร่วมด้วยช่วยกันส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนให้เป็นที่รู้จักของสาธารณชนและก็นำรายได้เข้าสู่ชุมชนมากขึ้นค่ะเพราะชุมชนบ้านเกษมนั้นเขามีศักยภาพในด้านการท่องเที่ยวดังคำขวัญของชุมชนที่ว่าเกษมเมืองเก่าถิ่นนักปราชญ์ทวยราชฝ่ายธรรมพิพิธภัณฑ์บอกเล่าของเก่าล้ำค่าหัตถกรรมจักสานด้านภูมิปัญญาพระครูเกษมผู้นำพาตามวิถีความพอเพียงค่ะนี่ก็คือเรื่องราวของ NT CSR ที่เดินสายในโครงการเพาะพันธุ์ดี NT Youth Club นะคะตามกันต่อด้วยเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะนายรังสรรค์จันทรกุลรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานธุรกิจลูกค้าองค์กรของ NT ได้ร่วมกับนายพิษณุพรอุทกพาสประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเคหสุขประชาจำกัดมหาชนลงนามความร่วมมือยกระดับโครงสร้างพื้นฐานด้านการสื่อสารโทรคมนาคมของโครงการบ้านเคหสุขประชาค่ะและพื้นที่การประกอบอาชีพทั้ง 6 รูปแบบหลักรวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็นในชุมชนช่วยสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีตลอดจนโครงข่ายเชื่อมโยงของแต่ละชุมชนเพื่อสร้างระบบเศรษฐกิจที่มั่นคงในทุกมิติก็จัด MOU ที่ว่านี้ขึ้นที่ออดิทอเรียมอาคารสโมสรสำนักงานใหญ่นะคะโดยความร่วมมือในครั้งนี้ค่ะ NT และเคหสุขประชานั้นมีเป้าหมายเดียวกันก็คือร่วมกันที่จะเสริมสร้างความมั่นคงและยกระดับมาตรฐานการใช้ชีวิตให้แก่ประชาชนกลุ่มเป้าหมายในโครงการเคหสุขประชาในทุกพื้นที่ทั่วประเทศแบบบูรณาการค่ะซึ่ง NT พร้อมที่จะนำโครงข่ายสื่อสารโทรคมนาคมรวมถึงนวัตกรรมทางการสื่อสารที่มีมาให้บริการเพื่อสนับสนุนในโครงการนี้ให้ประสบผลสำเร็จสามารถส่งเสริมให้ผู้ที่มีรายได้น้อยได้มีโอกาสที่จะมีที่อยู่อาศัยที่เป็นหลักแหล่งและเข้าถึงเทคโนโลยีที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตได้และก็เพียงพอที่จะดำรงชีพได้อย่างมีคุณภาพทั้งนี้ระบบสื่อสารโทรคมนาคมในปัจจุบันนอกจากจะช่วยให้การใช้ชีวิตประจำวันของผู้อยู่อาศัยง่ายขึ้นแล้วเนี่ยยังช่วยเปิดโลกกว้างให้ได้เรียนรู้และเปิดช่องทางการหารายได้เสริมด้วยนะคะหรือแม้แต่อาจจะกลายเป็นรายได้หลักในอีกช่องทางหนึ่งด้วยสำหรับความร่วมมือในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญที่ NT มีความภาคภูมิใจโดยเฉพาะเลยที่มีส่วนร่วมช่วยเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคนไทยค่ะ ต่อกันด้วยเมื่อวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมานายสมยศธนาพิรุณธรรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานขายและปฏิบัติการลูกค้า1ของ NT นะคะพร้อมด้วยคณะผู้บริหารได้เข้าร่วมงานรื้อสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้าในโครงการนำสายไฟฟ้าและสายสื่อสารลงใต้ดินถนนหลังสวนและถนนสารสินร่วมกับนายวิลาสเฉลยสัตย์ผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงพร้อมด้วยนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.สำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้ประกอบการกิจการโทรคมนาคมและภาคีเครือข่ายร่วมสนับสนุนการดำเนินงานณบริเวณหน้าโรงแรม โฮเทลมิลแบงคอกถนนหลังสวนค่ะโดยความร่วมมือในครั้งนี้ถือเป็นการดำเนินงานรื้อถอนสายสื่อสารบนถนนหลังสวนบริเวณแยกถนนเพลินจิตแยกถนนสารสินระยะทางประมาณ2กิโลเมตรและถนนสารสินบริเวณแยกถนนราชดำริแยกถนนวิทยุระยะทาง 0.8 กิโลเมตรโดยเป็นการดำเนินงานหลังจากที่ผู้ประกอบการกิจการโทรคมนาคมได้ดำเนินการก่อสร้างท่อร้อยสายสื่อสารใต้ดินเรียบร้อยแล้วนอกจากนี้บริเวณดังกล่าวทางด้านการไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA ยังได้ดำเนินการโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินซึ่งหลังจากรื้อถอนสายสื่อสารแล้วทางด้านการไฟฟ้านครหลวงจะมีแผนที่จะรื้อถอนเสาสายไฟฟ้าในพื้นที่ดังกล่าวให้แล้วเสร็จทั้งหมดภายในปี 2566 นี้ด้วยค่ะต่อด้วยวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมานางสุวรรณยาปิยพานิชยกุลผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มบัญชีและงบประมาณและรักษาการรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการเงินได้เป็นผู้แทน NT ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือด้านการตรวจสอบด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะโดย NT จะเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมร่วมลงนามเพื่อมุ่งยกระดับการบริหารราชการด้วยระบบดิจิทัลและสนับสนุนให้กระบวนการตรวจสอบผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเป็นไปด้วยความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้อย่างรวดเร็วอันจะนำไปสู่การเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารราชการและพัฒนาประเทศในภาพรวมต่อไปค่ะงานนี้ก็จัดขึ้นที่อาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินที่กรุงเทพค่ะพักเบรกกันสักครู่กลับมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายค่ะ
NT เน็ตบ้านตัวตึง โปรดีๆ และเน็ตจุใจ ต้อง NT Super Plus Fiber แรงสุด คุ้มจริง 1,000/500 เมก แค่เดือนละ 590 บาท เน็ตแรงสุดขีด ราคาสุดคุ้ม ต้อง NT Super Plus Fiber คลิกเลย ntplc.co.th หรือโทร 1888
มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะกับ Friday NT News ยังคงอยู่กับดิฉันจันจิราประทุมาฝ่ายประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กรค่ะชวนเพื่อนๆนะคะชาว NT มาเช็คค่ะว่าเรามี DNA ความเป็น I am NT ด้านไหนกันบ้าง DNA ของ NT ถูกถ่ายทอดและปลูกฝังสู่พนักงานอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ทุกคนสามารถส่งต่อคุณค่าเหล่านี้ผ่านหน้าที่ความรับผิดชอบถือเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ช่วยยกระดับการบริการให้ตอบโจทย์ทุกความต้องการด้านเทคโนโลยีดิจิทัลและโทรคมนาคมค่ะ I am NT ที่ชาว NT ตัวจริงมีต้องมีอะไรบ้างเราลองมาฟังกันนะคะตัวแรกค่ะจำกันได้ไหมคือตัวอะไรตัว I ค่ะนั่นก็คือ Innovation ส่งเสริมนวัตกรรมนำสมัยคือมีใจมุ่งมั่นที่จะยกระดับผลิตภัณฑ์และบริการเพื่อตอบสนองทุกความต้องการด้วยการพัฒนาในด้านต่างๆค่ะตัวที่2ล่ะคะตัวอะไรตัว A นั่นเองค่ะก็คือ agility ปรับตัวไวไม่ยึดติดปรับตัวและตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วไม่ยึดติดอยู่กับปัญหาและอุปสรรคตัวที่3ล่ะคะตัวที่3ก็คือตัว M ค่ะ Momentum คิดใหญ่ก้าวไปข้างหน้าก็คือมีความกล้าคิดกล้าทำเพื่อองค์กรและส่วนรวมไม่ยอมให้อุปสรรคฉุดรั้งการก้าวไปข้างหน้าโดยเด็ดขาดแล้วตัวที่4ล่ะตัวที่4ก็คือตัว N ค่ะ Nation Oriented นะคะก็คือสร้างคุณค่าให้ประเทศต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนและพัฒนาการสื่อสารของประเทศให้ยั่งยืนและดีขึ้นด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลและโทรคมนาคมของเรานั่นเองค่ะแล้วตัวสุดท้ายล่ะนั่นก็คือตัว T นั่นเอง Touch ค่ะพึ่งพาวางใจได้ก็คือแก้ปัญหาได้อย่างเชี่ยวชาญและมีเหตุมีผลสร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรผ่านทุกการกระทำและคำพูดอย่างสม่ำเสมอค่ะเป็นยังไงบ้างคะ I am NT ของเราบางคนอาจจะจำไม่ได้แต่จำได้สักตัวก็จะดีมากเลยนะคะสำหรับใครที่มีสิ่งเหล่านี้อยู่ภูมิใจกันไว้เลยค่ะคุณคือ I am NT ตัวจริงเช็คกันเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมไปเช็คกับเพื่อนๆด้วยว่ามี DNA I am NT อยู่ตัวไหนบ้างนะคะต่อกันด้วยมาดูโลโก้ NT กันบ้างค่ะเช็คด่วนค่ะว่าโลโก้ NT ที่ใช้กันอยู่ผิดหรือเปล่าชวนเพื่อนๆมาทำความเข้าใจการใช้โลโก้ NT บนพื้นสีต่างๆเพื่อช่วยกันสร้างความน่าเชื่อถือและแสดงความเป็นมืออาชีพผ่านโลโก้ของ NT กันเถอะค่ะแรงบันดาลใจของโลโก้ NT ก็มาจากคลื่นสัญญาณหรือว่าท่อนทรายนะคะซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของการสื่อสารมาทุกยุคทุกสมัยและคลื่นสัญญาณนี้เองค่ะจะกลายเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตไปจนถึงเป็นตัวช่วยให้เกิดความสำเร็จมาแล้วนับไม่ถ้วนโดยเฉพาะใครที่เป็นนักออกแบบกราฟิกใครที่เป็นมัลติมีเดียใครที่ต้องใช้โลโก้ NT ในการสร้างสรรค์ผลงานสามารถไปศึกษาการนำโลโก้ที่ถูกต้องไปใช้เพิ่มเติมกันได้นะคะโดยเข้าไปที่หน้า Intranet ค่ะแล้วก็ไปที่แบรนด์ NT ไปที่ไอคอนระบบเอกลักษณ์องค์กรแล้วก็ไปที่คู่มือแนวทางการสร้างแบรนด์ NT ไปดูนะคะว่าใช้โลโก้ผิดอยู่หรือเปล่าแต่ถ้าใช้ผิดอยู่แล้วก็ลองไปดูคำแนะนำกันได้ทางอินทราเน็ตเลยจ้าต่อกันด้วยพามารู้จัก Infrastructure นะคะของ NT สร้างอนาคตสู่โลกไร้พรมแดน NT ภูมิใจนำเสนอ 7 นวัตกรรมแห่งโลกเทคโนโลยีดิจิทัลที่บอกเลยว่าล้ำสมัยยิ่งใหญ่อลังการสุดๆเรียกได้ว่าสื่อสารกันได้อย่างไร้รอยต่อเลยทีเดียวค่ะองค์กรของเรามุ่งมั่นยกระดับการให้บริการโครงข่ายโทรคมนาคมแบบครบวงจรมากที่สุดในประเทศไทยเพื่อตอบสนองทุกความต้องการด้วยพัฒนาในด้านต่างๆแล้ว7นวัตกรรมที่ว่านี้คืออะไรบ้าง 1. เสาโทรคมนาคมกว่า 25,000 ต้นทั่วประเทศ 2. เคเบิลใต้น้ำระหว่างประเทศที่เชื่อมต่อไปยังทุกทวีปทั่วโลก 3. ถือครองคลื่นความถี่หลักเพื่อให้บริการรวม 6 ย่านมีปริมาณ 600 เมกะเฮิรตซ์ 4. ท่อร้อยสายใต้ดินมีระยะทางรวม 4,600 กิโลเมตร 5. สายเคเบิลใยแก้วนำแสง 4 ล้านคอกิโลเมตร 6. Data Center 13 แห่งทั่วประเทศและ 7. ระบบโทรศัพท์ระหว่างประเทศที่โทรได้ทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะเรียกได้ว่าเป็นการยกระดับการให้บริการที่ชาว NT ภูมิใจในการเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีโทรคมนาคมอย่างแท้จริงต่อกันด้วยข่าวเรื่องสุขภาพกันบ้างดีกว่านะคะคุณเป็นโรคเครียดอยู่หรือเปล่าเอาใครเป็นโรคเครียดบ้างไหนขอดูหน้าตาหน่อยเอาไม่เห็นหน้าอีกถ้าใครเป็นโรคซึมเศร้าโรคเครียดอยู่แล้วก็ชวนเพื่อนๆนะคะคนไหนที่มีคำถามแบบนี้อยู่ในหัวมาตรวจทดสอบได้ที่งานนี้กันค่ะโดยศูนย์มาตรฐานความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานร่วมกับฝ่ายกิจการสัมพันธ์และวินัยและก็ฝ่ายบริการทรัพยากรบุคคลค่ะและยังร่วมกับ2หน่วยงานราชการและ11โรงพยาบาลชั้นนำจัดกิจกรรมการดูแลสุขภาพจิตของพนักงานกับตลาดนัดสุขภาพครั้งใหญ่สุดปลายปีนี้จัดขึ้นวันพฤหัสบดีที่ 23 พฤศจิกายนนี้ค่ะ 9 โมงเช้าจนถึงเที่ยงที่ห้องโถงชั้น 1 อาคาร 9 สำนักงานแจ้งวัฒนะพบกับบูธจากโรงพยาบาลต่างๆมากมายงานนี้ฟรีทั้งงานเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นบูธของ VR for Mental Health ตรวจประเมินสุขภาพจิต ตรวจระบบทางกายที่ใช้กับผู้ป่วยจิตเวชผ่านเครื่อง TELE โดยแอปพลิเคชัน หรือจะเป็นบททดสอบด้านสมอง ทดสอบความคล่องแคล่ว ตรวจภาวะความเครียดโดยศาสตร์จีน และก็บูธผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพต่างๆมากมาย และที่สำคัญค่ะ ร่วมรับชมการเสวนาให้ความรู้ในหัวข้อ เจอเหตุการณ์สะเทือนใจ ทำยังไงไม่ให้จิตตก น่าฟังมากหัวข้อนี้ โดยแพทย์หญิงเพ็ญชายาอติวรรณพัฒน์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเวชศูนย์สุขภาพจิตโรงพยาบาลวิมุตค่ะ เครียดได้ก็ต้องคลายเป็นนะคะ การจัดการความเครียดเบื้องต้นโดยคุณกัญญากรชัยมงคลนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการกรมสุขภาพจิตค่ะ เพราะฉะนั้นงานนี้ถือว่า มีผลต่อพวกเรามากๆถ้าใครเป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรคเครียดหรือว่าจิตตกเป็นแพนิคอยู่แล้วก็ต้องมางานนี้ให้ได้นะคะจัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 23 พฤศจิกายนนี้ 9 โมงเช้าจนถึงเที่ยงที่โถงชั้น 1 อาคาร 9 สำนักงานแจ้งวัฒนะมาเจอกันได้นะคะปิดท้ายกันด้วย NT ได้ประกาศกฎบัตรคณะกรรมการด้านการจัดการความรู้และนวัตกรรมระดับองค์กรและออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการด้านการจัดการความรู้และนวัตกรรมระดับองค์กรเพื่อสร้างการรับรู้ให้พนักงานตระหนักถึงความสำคัญในแนวทางปฏิบัติด้านการจัดการความรู้และนวัตกรรมระดับองค์กรให้เป็นไปอย่างเหมาะสมค่ะและมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลสูงสุดเพื่อนๆสามารถไปหาศึกษาดูรายละเอียดกันได้นะคะเรื่องของกฎบัตรคณะกรรมการด้านการจัดการความรู้และนวัตกรรมระดับองค์กรได้ทางอินทราเน็ตเลยจ้าวันนี้หมดเวลาลงแล้วสำหรับ Friday NT News กลับมาพบกันใหม่เป็นประจำทุกวันศุกร์แบบนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ส่งเป็นสัญญาณให้เธอรู้สึกดีว่ายังมีกันดังคำสัญญาให้เธอจำว่ารักจะไม่จางหายเพราะว่าเธอมีความหมาย จากวันนี้ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใด ทุกที่มีเรา ไม่เคยไกลห่างเธอไม่ว่าที่ไหน ไม่เคยปล่อยให้เธอรู้สึกเหงาใจ ทุกคำที่เคยบอกเธอไว้ เราจะทำและย้ำให้มั่นใจ ว่าเธอจะไม่มีวันเสียใจ ความรักจะไม่มีวันหายไป ส่งเป็นสัญญาณให้เธอรู้สึกดีว่ายังมีกันดังคำสัญญาให้เธอจำว่ารักจะไม่จางหายเพราะว่าเธอมีความหมายจากวันนี้ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใด ทุกที่มีเรา โอ้ สุดขอบฟ้าทะเลภูเขาหรือไกลยิ่งกว่า ในเวลาที่เธอต้องการฉันพร้อมเสมอ จะไปอยู่ข้างๆเธอ NT ส่งเป็นสัญญาณให้เธอรู้สึกดีว่ายังมีกันดังคำสัญญาให้เธอจำว่ารักจะไม่จางหายเพราะว่าเธอมีความหมาย จากวันนี้ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใด ทุกที่มีเป็นสัญญาณให้เธอรู้สึกดีว่า ยังมีกัน ดังคำสัญญาให้เธอจำว่ารักจะไม่จางหาย เพราะว่าเธอมีความหมาย จากวันนี้ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใด ทุกที่มีเราสัญญาให้เธอรู้สึกดีว่ายังมีกัน ดังคำสัญญาให้เธอจำว่ารักจะไม่จางหาย เพราะว่าเธอมีความหมาย จากวันนี้ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใด ทุกที่มีเรา